ก็ในโอกาสร้อยปีฟาร์มบางเบิดซึ่งสังกัดที่อยู่ที่สถานีวิจัยสิทธิพรกิจดากรนะซึ่งในวันนี้ก็โอกาสครบร้อยปีที่ได้มีการจัดตั้งฟาร์มบางเบิดซึ่งหม่อมเจ้าสิทธิพรกิจดากรเนี่ยเป็นเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นนักการเกษตรแผนใหม่นะครับซึ่งได้นำเทคโนโลยีนำความรู้ทางด้านการปรับปรุงพันธุ์การขยายพันธุ์การ ใช้ วิศวกรรมเกษตรใช้การเรื่องชลประทานตลอดจนการเทคนิคการจัดการฟาร์มต่างๆเนี่ยมาผสมผสานแล้วก็ปลูกผสมผสานมีมีทั้งการเกษตรทั้งการทั้งพืชทั้งสัตว์และสิ่งอื่นประกอบกันจนกระทั่งประกอบถือได้ว่าเป็นนักการเกษตรยุคใหม่คนแรกของประเทศไทยซึ่งเริ่มมาเป็นเวลาร้อยปีแล้วซึ่งเป็นต้นแบบเป็นต้นทางที่ทำให้นักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และนักวิจัยทั่วประเทศได้เริ่มพัฒนาการเกษตรสมัยใหม่ของประเทศทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงด้านการเกษตรณปัจจุบันซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นคุณูปการของของท่านเป็นอย่างมากแล้วก็คิดว่านักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะตั้งใจพัฒนาสถานีแห่งนี้ให้ให้มีความพร้อมในเรื่องของการปรับปรุงพันธุกรรม ไม้ต่างๆไม่ว่าเป็นพืชหรือสัตว์ก็ตามแล้วก็ผสมผสานองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีทางด้านการจัดการทางด้าน ทางด้านวิศวกรรมเกษตรไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องกลทั้งหลายเนี่ยมาใช้ที่นี่แล้วก็สามารถที่จะขยายผลสู่เกษตรกรได้อย่างทำให้เกษตรกรมีความภาคภูมิใจที่นี่แล้วก็มีส่วนร่วมในที่นี่แล้วก็ใช้ที่นี่ให้เป็น แผนพื้นที่สำหรับจัดการการเกษตรแบบใหม่แล้วก็สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ให้ได้รับทั้งความรู้และความเพลิดเพลินต่อไปในอนาคตก็ก็ฝากนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางในการพัฒนาที่สำคัญที่สุดฝากไว้เลยนะครับว่าที่สถานีแห่งนี้กำลังคนไม่มากเท่านั้นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดการดึงความมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองนะบุคลากรในจังหวัดนะนั่นไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนชุมชนท้องถิ่นองค์กรต่างๆที่จะมาร่วมกันเป็นคณะกรรมการและคณะทำงานที่จะช่วยกันพัฒนาสถานีแห่งนี้ให้ให้ให้ได้ มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนและก็สามารถที่จะตอบโจทย์ในการสร้างการเกษตรแผนใหม่ให้กับประเทศนี่คือโจทย์สำคัญที่อยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมบูรณาการและก็เชิญชวนชุมชนมามีส่วนร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อชุมชนเองแล้วก็เพื่อประเทศเองนะครับขอบคุณมากครับ